อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว
พระพุทธองค์ อย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลย ขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมาย เต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีรธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีรธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด นี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่น เดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้
เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศ เพื่อเข้าเฝ้า ฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมาย แต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้น จะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้ว
อานนท์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่4แห่ง 1. อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ 2. พุทธคยาในแคว้นมคธสถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยานเมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
พระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์นี้มีสตรีเป็นอันมาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติ และเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
อานนท์ ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วย จะปฏิบัติอย่างไร
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติ ควบคุมสติสำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี
จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลี500ชั้น แล้วนำร่างของเรา ใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอม ตั้งบนเชิงตะกอน ที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเท่ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิด เคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุผู้อาวุโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารี มาสู่สำนัก และอยู่เป็นสุข ตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลว ไม่หยุดความเพียร พยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ตราบนั้นเธอทั้งหลายจะไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด